หอมจัง นี่ทำขนมให้ผมเหรอ
ใครบ้าง
ดูแลฉันหน่อย
เสียงเป็นไรอ่ะ
อ๋อเสียงเล็กๆไงถ้าเสียงทำอย่างนี้เขารู้ดิว่าเสียงแก่
น่าเกลียดทำเสียงงั้นน่าเกลียดมากๆเลย
เป็นไงบ้างไง โอ้โห น่าเกลียดกว่าอีก
<laughs> เอาล่ะแนะนำตัวจากปากตัวเองหน่อยใครเป็นใครแฟนคลับเขาจะได้กรี๊ดได้กราดเริ่มครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเชนณัชพลเชียวปัญญาโรจน์ครับ
ต่อไปค่ะ เออ อ่ะ โอเคท่านต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมโอปอล์กิจพาธรครับ
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ
ปฏิทินจะมีไว้ การเอาไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันได้ไปจูบเพียงเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
สองคนครับเป็นยังไงบ้างกับน้องแมวที่บ้านมีแมวงอกหรือเปล่าจ้าเจดแมวงอกไหมที่บ้านตอนนี้
ครับผม โหงอกยิ่งกว่าถั่วงอกอีกครับ
<laughs> งอกยิ่งกว่าถุงงอกอีก
ใช่ตอนแรก 14ตัวครับ
กี่ตัวคะ
โอ้ย
ตอนแรกนะฮะตอนนี้ประมาณน่าจะสัก10
ครับ
17ได้ครับ
ทำไมเยอะงั้นน่ะ
เจ็ด
ก็เหมือนเขาเรียกเพื่อนมาครับ
รู้ไงว่าบ้านนี้
บ้านนี้มีอาหาร
ยินดีต้อนรับ
เขารู้ว่าบ้านนี้เขามีคานิว่า
ใช่ อ่า นับวันไอ้น้องนี่มันชักอยู่เป็นขึ้นทุกวันทุกวัน
อยู่เป็นจ้ะ
เออ
เจ เราต้องระวังตัวไปนะ
เออใช่ไม่เป็นไรหรอกคู่กันอยู่แล้ว
คู่กันอยู่แล้ว
ไบเบิลล่ะ
อ่ะใช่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 
ไบเบิลน้องแมวเป็นยังไงบ้าง
ผมเพิ่งจริงๆก็ไม่ได้เพิ่งแหละมีน้องใหม่มา
จ้ะ
ค่ะ
สักพักแล้วผม
ชื่อ
อาคิระ
นี่เป็นไง
อาคิระ
ครับผมเป็นเมนคูนตัวผู้
อุ้ยเมนคูน
อ่า
เพราะเวลาเป็นตัวผู้มันก็จะตัวใหญ่มาก
มาก
หน้ามันก็จะดุหน่อย
ครับ
แต่ว่า มันกลับกับนิสัยมันมากเลยเป็นแมวที่น่ารักมาก แล้วแบบมันเป็นแมวที่ขี้มึนครับ
ครับ
แบบว่าเราทำอะไรกับมันก็ได้ เราจะจับพุงมันจับเท้ามันมันยอมหมด แล้วเป็นแมวที่แบบว่าหางตั้งตลอดครับ
อ่า
เวลาเรารู้แบบbody language ของแมวอะถ้าหางมันตั้งหมายความว่าอารมณ์ดี
ครับ อารมณ์ดี
ก็อาคิระเป็นแมวที่อารมณ์ดีครับผม
อ๋อ ธนวัฒจินดานะคะกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะ
เป็น
ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นะครับพร้อมกับ ขนมแมวเลียคานิว่าครีมมี่นะครับก็จริงๆคุณเชนกับคุณโอปอเนี่ยการที่แบรนด์เลือกพรีเซนเตอร์แต่ละครั้งนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเราต้องเลือกคนมา represent แบรนด์นะครับในส่วนของคุณเชนกับคุณโอปอเนี่ยเราวางไว้เป็นสัญลักษณ์ของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่แบรนด์หวังว่าสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้า Gen Z นะครับแล้วก็ขยายตลาดต่างประเทศครับผม
ครับนอกจากเปิดพรีเซนเตอร์ใหม่ 2 ท่านแล้วนะครับ เรายังเปิดตัวสินค้าใหม่ 2 item ด้วยนะครับ item แรกก็จะเป็นตัว Kaniva Holistic Grain Free นะครับที่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เป็น non GMO นะครับเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับ ไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรม แล้วก็ใกล้เคียงกับธรรมชาติมาก ๆ เลยนะครับ มีส่วนผสมของ กรดอะมิโนนะครับที่สามารถดูดซึมได้เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมซินไบโอติกด้วยนะครับที่ผสานระหว่างพรีและโปรไบโอติกนะครับและ item ที่2นะครับก็เป็น ขนมแมวเลียนะครับคานิว่าครีมี่นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มีส่วนผสมของ Fleetbit นะครับที่มีส่วนผสมของไบโอตินนะครับและคอลลาเจนนะครับแล้วก็เพิ่มความน่ากิน อันนี้ท้าให้ แมวท่านใดที่แบบอาจจะไม่ชอบทานแมวเลียอย่างเงี้ยให้ลองมาทานคานิว่าตัวครีมี่ดูนะครับ อันนี้ทวีคูณความอร่อยด้วยฟรีปิดเลยนะครับ